ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ลูกขอให้ไอ้ผัวเฮงซวย รับผลกรรมของมันเร็วๆนี้ทีเถอะ เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง จู่ๆชายคนหนึ่งก็กระเด็นผ่านด้านหลังไป พี่สิงห์ แฟนของเธอนั่นเองที่กลิ้งกระเด็นมาจากถนนที่อยู่ด้านบน โอ้ย ไอ้บ้าที่ไหนขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือมันชนวะ สิงห์พูดด้วยท่าทีโมโห เปิ้ลยิ้มขึ้นเล็กน้อย <laughs> ท่านเจ้าที่เขารับคำขอของฉันแล้ว จากนั้นเธอเลยค่อยๆ ประคองสิงห์กลับบ้านอย่างทุลักทุเล พร้อมกับมองไปที่ศาลแห่งนั้น และแสดงความขอบคุณ1 ชั่วโมงก่อนณบ้านของทั้งสอง เอ้ยอีเปิ้ลเหล้ากูหมดแล้วเนี่ย ไปซื้อมาทีดิ เปิ้ลที่กำลังซักผ้าอยู่ก็หยุดลง ใจคอพี่กะจะกินเหล้าให้ได้เหรียญโอลิมปิกเลยหรือไงข้าวสารไม่มีจะกรอกหม้ออยู่แล้ว สิงห์โมโหก็เดินเข้ามาตบตีเปิ้ลยกใหญ่ ภาพเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นภาพชินตาของคนแถวนั้น เปิ้ลจึงจำใจต้องออกไปซื้อให้ตามเดิม ด้วยใบหน้าที่ฟกช้ำ ระหว่างทางเพื่อนที่เห็นเปิ้ลจึงเข้ามาปลอบ อีกแล้วเหรอวะ กูว่าเลิกๆไปเถอะ เปิ้ลก็ได้แต่บอกว่าอย่ามายุ่ง จริง ๆ แล้วเปิ้ลดันไปรับปากแม่สามีก่อนเสียว่าจะดูแลลูกชายของเขาให้ดีที่สุด และเปิ้ลก็ไม่เคยผิดคำสัญญา เธอจึงไม่ได้พูดอะไร และเดินจากไปเงียบๆ ระหว่างที่จ่ายเงินที่ร้านค้าเสร็จ ป้าเจ้าของร้านก็พูดขึ้น แกลองไปบนกับเจ้าที่ก่อนถึงสามแยกดูไหม เห็นว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ เปิ้ลเชื่อตามที่ป้าบอกเลยลองแวะดู เธอค่อยๆคุกเข่าและไหว้ขึ้น ลูกช้างไม่รู้ว่าชาติก่อนไปทำอะไรมาถึงตกระกำแบบนี้ ลูกช้างอยากหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้สักที เธอจึงบนบานเหมือนที่ขอไว้ในตอนแรก และจะตอบแทนโดยการซื้อที่ตรงนี้ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ ไม่เกิน 15 วินาที ร่างของสามีก็กระเด็นตกลงมา อาการของสิงห์ตอนนี้ย่ำแย่มาก จึงขอให้เปิ้ลพาตัวเองไปหาหมอ พี่สิงห์แต่เงินเราไม่มีแล้วนะ สิงห์ก็ยิ่งโมโหมากขึ้น งั้นมึงก็ทำอะไรสักอย่างสิวะ เปิ้ลนึกได้ว่าอีพิมพ์ซอยถัดไป เพื่อนเก่าของตัวเองเป็นพยาบาล จึงรีบวิ่งไปหา และขอร้องให้เธอมาดูอาการให้ เป็นยังไงบ้าง พิมพ์เล่าว่าด้านนอกก็ไม่เห็นมีบาดแผลอะไรนะ สงสัยจะเป็นที่อวัยวะภายใน ยังไงก็ต้องไปโรงพยาบาลมีสิทธิ์30 บาทอยู่ ทั้งสองจึงประคองสิงห์ขึ้นมาเพื่อจะไปหารถหน้าปากซอยให้ไปส่ง แต่ตอนที่หอบเอาร่างของสิงห์ขึ้นมาก็รู้สึกได้ว่า เขาทิ้งน้ำหนักลงทั้งหมด พิมพ์จึงเช็คลมหายใจและชีพจรอีกครั้ง มึง พี่สิงห์เสียแล้วนะ เปิ้ลก็อึ้งไปพักหนึ่งแล้วร้องไห้ ใครมันจะคิดล่ะ ว่าคำบนบานของตัวเองจะสัมฤทธิ์ผลเร็วขนาดนี้ แท้จริงแล้วเปิ้ลก็แค่โมโหเท่านั้นตอนที่ไปกราบไหว้ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เปิ้ลก็รักสิงห์ไม่น้อย หรืออาจจะเป็นเพราะความผูกพัน เลยทำให้เธอเสียใจ2 วันถัดมาในขณะที่เปิ้ลกำลังเดินกลับบ้านจากวัด พร้อมกับพิมพ์เปิ้ลระบายให้ฟัง เป็นเพราะฉันเองแหละที่ทำให้พี่สิงห์ต้องตุย และเธอก็เล่าเรื่องที่เธอไปบนบานกับศาลให้พิมพ์ฟัง พิมพ์ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ขำออกมา แกจะบ้าเหรอ นั่นเป็นศาลที่พ่อผู้ใหญ่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกุศโลบายให้คนที่ผ่านไปผ่านมาชะลอรถเฉยๆเพิ่งต้นเมื่อต้นปีนี้เอง พิมพ์ก็พยายามปลอบเพื่อนว่า โชคดีแล้วตอนนี้แกก็ไปเริ่มต้นใหม่ซะ เออ เห็นซื้อหวยวันก่อนอย่าลืมตรวจล่ะ เผื่อท่านจะให้โชคจริง ๆ <laughs> ว่าแล้วก็ถึงบ้านพิมพ์พอดี เธอจึงเข้าไปบ้าน สักพักเปิ้ลก็เอาหวยทั้ง5ใบมาตรวจ ก็ต้องตะลึงด้วยท่าทางทั้งดีใจและเสียพร้อมกัน เชี่ยเอ้ยรางวัลใกล้เคียงที่หนึ่งเหรอวะ เปิ้ลก็ได้แต่คิดว่า ตอนนี้เขาต้องทำตามที่ให้สัญญากับศาลแล้ว และเดินกลับไปกราบไหว้อีกครั้ง ขอบคุณเจ้าค่ะ ลูกจะทำตามที่ได้บนบานไว้ และที่แห่งนั้นเปิ้ลก็ใช้เงินกว่าครึ่ง ในการบูรณะทำให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ แล้วเรื่องราวของเปิ้ลก็จบลงโดยมีข้อคิดเล็กๆ ไม่มีใครรู้ว่าผลกรรมที่กระทำทั้งดีและไม่ดี จะส่งผลในภพนี้หรือภพหน้า แต่ความเชื่อในกฎแห่งกรรมนั้น เกิดขึ้นแน่นอนในใจของเรา